โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็พบกับผมครับ PM Gamer นะครับ วันนี้ผมก็มาแปลกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสับสไนแบบเร็วๆนะครับนะ เออสำหรับคนที่อยากเล่นสไนในมือถือนะครับนะ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเล่นสไนในมือถือนะครับผู้ชมนะ ไม่ได้สอนเล่นในคอมนะครับ เพราะว่าผมเล่นในคอมไม่เป็นนะครับนะเออ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะมาสอนกันเลยนะครับอ๋อลืมบอกโทรศัพท์ผมมันค่อนข้างจะเก่ามากเลยนะครับผู้ชมนะก็อาจจะกระตุกแหลกนิดนึงนะครับนะ โอเคครับสำหรับใครที่เล่นในมือถือนะครับ และอยากเล่นสไนโหดๆนะครับทำไงนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อาจเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องผมนะครับนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะ ถ้าดูไม่จบอาจจะพลาดช็อตดีๆนะครับ นะ <coughs> โอเคครับ วิธีการแรกนะคะ เวลาสับสไนนะครับสำหรับคนที่สับไม่เป็นเลยนะครับ <coughs> มันสับค่อนข้างยากนิดนึงนะครับนะ ก่อนที่เราจะสับนะครับ ไปดูปุ่มผมกันก่อนเลยนะครับ การตั้งค่าของผมเป็นยังไงนะครับผู้ชมนะ ก็กดไปที่การตั้งค่าเลยนะครับนะ ปุ่ม scope เอ ดับเบิลยู ผมตั้งที่หนึ่งร้อยนะ ควบคุม ดูปุ่มกันเลยนะครับ ปุ่มผมก็จะประมาณนี้นะครับนะ ปุ่ม scope อ่า ปืนอยู่ตรงนี้ นะ สิบ ใครจะตั้งตามผมก็ได้นะครับนะ ปุ่มยิงอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณที่หกสิบกว่านะครับนะ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่เอาปุ่มใหญ่นะ ก็ดูเลยดูแล้วก็แคปปุ่มไว้ก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้แคปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปุ่มผมนะ ผมแนะนำให้ตั้งปุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นเป้าให้เรานะครับนะ โอเคครับ ดูปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการสับกันเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในโซนฟรีสไตล์นะครับ ถ้าใครที่ยังสับไม่เก่งสับยังไม่เป็นนะครับนะให้กดยิงอย่างนี้นะครับ กดยิงค้างนะครับ แล้วกดยิง รีแม็กนะครับ <coughs> ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ให้เร็วครับ แต่ถ้าเราไม่กดรีแม็กมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ มันก็จะชักเออชักปืนนะครับนะ โอเคครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ ก็คือเราต้องฝึกจากการยิงและรีแม็กนะครับ เร็วๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ พอใครผ่านระดับนี้แล้วนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับ นะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะครับ ก็ไปเอาปุ่มเอ่มสับปืนมาได้นะครับ เนี่ย เปิดในการตั้งค่าก็เจอนะครับ ปุ่มสับปืน เออผมหาแป๊บนึง เนี่ย เปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ เนี่ย เป็นปุ่มเปลี่ยนอาวุธด่วนนะ ผมปิดไว้นะ เพราะผมไม่ถนัดนะ โอเค ถ้าเกิดใครถนัดยังไงก็ใช้ปุ่มอย่างนั้นนะครับ สโคปนะ ผมแนะนำตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมถนัดอย่างนี้นะ ก็กดสับยิงนะครับ ก็จะยากขึ้นนะครับ ก็ แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบสับยิงนะครับนะ ทุกคนเห็นยัง ทุกคนเห็นหรือยังครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับการสับสไนนะครับ นะ เดี๋ยวผมก็จะสรุปท้ายคลิปเลยนะครับสำหรับการสับสไนนะ ส่วนแบบที่สามนะครับ ก็จะยากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็คือการ scope ยิง scope ยิงสับ scope ยิงสับ scope ยิงสับนะครับ เห็นยังครับทุกคน มันยากขนาดไหนนะครับสำหรับคนที่เล่นมือถือและสับสไนนะครับ นะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือนะครับ แต่ถ้าเราจะสับสไนเก่งๆนี่ต้องฝึกฝน เกือบนานมากเลยนะครับนะ ในมือถือนะ อันนี้ผมก็ใช้เวลาฝึกมาเกือบ สองสาม เดือนแล้วนะครับ ฝึกมานานแล้วนะ ก็เลยชินแล้วนะครับนะ กับการสับสไนเร็วๆ แต่บางทีมันก็อาจจะบั๊กบ้างนะครับ บางทีกระสุนมันก็แบบ กระสุนไม่ออก กระสุนแบบกดยิงไม่ไปนะครับนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับการสับในมือถือแบบเร็วๆนะครับนะ โอเคครับ ก็สอนจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปเลยนะครับว่า ข้อดีมันเป็นยังไงนะครับนะ หนึ่งนะครับ ข้อดีนะครับ มันก็ จะทำให้ศัตรูตายเร็วขึ้นนะครับ ส่วนสองนะครับ เจาะ ice wall เร็วขึ้นนะครับทำให้ ice wall ศัตรูพังเร็วขึ้นนะครับนะ ส่วนสามนี้ผมให้ทุกคนนำไปคิดเองแล้วกันนะครับ ข้อดีนะ ถ้าใครคิดได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ข้อข้อดีของข้อสามนะครับนะ ส่วนข้อเสียของมันนะครับก็คือ การสับสไนที่เร็วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ damage ชอบ bug นะครับ บางทีนะ ยิงไปยิงมาโหยิงตั้งหลายนัด damage bug นะครับนะ ส่วนข้อสองนะครับก็คือ การสับแล้ว เราลนนะครับนะ สับแบบเร็วแล้วโคตรโคตรลนเลยนะครับ สับไม่ทันนะครับนะ ยิ่งสับเร็วยิ่งลนนะครับ อย่า อย่าไปทำเร็วๆนะครับนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ชินนะครับ อย่าไปเพิ่งไปทำเร็วๆนะครับ ฝึกประมาณ สองถึงสาม วันให้เก่งก่อนนะครับนะ วิธีที่ผมสอนไปก็ตามนั้นเลยนะครับ ฝึกตอนแรกฝึกรอบสองนะฝึกรอบที่สามนะครับนะ ส่วนข้อสามนะครับ ก็เสียนะ ผมแนะนำให้ ทุกคนคอมเมนต์บอกละกันนะครับนะ อันนี้ผมคิดไม่ออกจริงๆนะคุณผู้ชมนะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมก็คิดไม่ออกนะ สำหรับใครที่ไปฝึกสไนแล้วเจอปัญหา ผมนะครับ ก็คอมเมนต์บอกครับ เจอใครเจอปัญหาอะไรก็บอกมาได้นะครับนะ พิมพ์คอมเมนต์บอกมานะครับ ทุกคนเขาจะได้รู้นะครับว่าการสับสไนนั้นเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับนะ การสับสไนในมือถือมันยากกว่าในคอมเยอะนะครับนะ จะคิดว่ามันง่ายนะครับ มันยากนะครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็มาสอนสับสไนเร็วๆแค่นี้เองนะครับนะ ส่วนปืนที่ผมแนะนำมาไว้เล่นนะครับ เวลาเล่น rank นะครับ หรือเล่นอะไรก็แล้วแต่หมวดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำเป็นทางด้านของ Barrett นะครับนะ มันจะ drop ง่ายมากเลยนะครับ ตาม map ทั่ว map หาโคตรง่ายเลยนะครับนะ หรือถ้าใครไม่ถนัด Barrett ก็เอา เอ ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ แต่มันจะหายากหน่อยนะครับ ส่วนคาผมไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่า ดีแม็กช้ามากนะครับ แล้วก็สับกระสุนน้อยนะครับ ถ้าใครที่สับเร็วๆแบบสับรัวๆนะครับ มันจะแบบ กระสุนหมดไวนะครับนะ ถ้ายิงไม่โดนนะ <laughs> แต่ถ้ายิงโดนก็มันก็ช่วยได้ดีนะครับนะ ส่วนที่ผมแนะนำก็คือเป็นทีมนะครับ ให้เล่นแบบทีมนะครับ หรือคู่ดูโอนั่นเองนะครับ โซโล่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่น snipe นะครับ ถ้าเจอศัตรูที่ชาร์จเรา มันอาจจะเจอสถานการณ์ที่แบบสู้ไม่ได้นะครับนะ สู้คือแบบสู้ไม่ทันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย